สบายดีสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องสบายดีปีใหม่ลาวสบายดีปีใหม่ไทยบ่ได้ไปไสมามากินตำขนมจีนพี่น้องมามาน้องสาวซื้อให้กินผู้สาวซื้อให้กินมาเรามากินไปด้วยกันแต่สิกินหยังจุเจ้าเอ้ยปีใหม่กับธรรมดาบ่ได้คึกคืนเพราะไปเลิกดอกธรรมดาไปแล้วเมื่อวานนี่ผลิตน้ำโมมื้อนี้อยู่เฮือนมื้อนี้ห้านเก่าเจ้าเดิมพี่ห้านน้องสาวกว่าพี่มามาติดน้อยลอลีลาสบายดีปีใหม่ในลูกเควินอินดี้สบายดีเควินอินดี้เด้โอ้เควินอินดี้ก็อยากขึ้นไหมลูกลงลงไปนั่งพูนสมลิเกต
ลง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  อืมบอก
เนาะสมนั่นแหละเนาะ
เวลาหน่อยซีมว่าพ่อแหละว่ะไปน้ำตาลล่ะเอาน้ำตาลมากันรุ่นใจพอกับบริซีมแล้วของเราหน่อยซีมบอกว่ายา
สิเปิดเพลงเต้นอยู่หน้าเฮือนเจ้าของแบบเขาสิว่าพี่บ้า <laughs> ผู้เดียว <laughs> ให้มีหมู่ก่อน <laughs> ให้มีหมู่ก่อนเจ้าชวนกันอย่างน้อยก็สามสี่คนจ้ะอืมเอาดิจะได้ผู้เดียว
อืมอืม สบายดีไหม
จะได้ผู้เดียวนั่งคงหมกเออไปจะหน่อยขึ้นไปนั่งลิ้นกับเพื่อน
สบายดี สบายดีปีใหม่
เปิดเพลงเฮากัน
อืมอืม
ตู้อยู่ในเฮือนน่ะเด้
วันนี้งานงามจิต
ตู้เขาเกะในเฮือนน่ะเด้กินตามแรกจะไหนเขาก็ขึ้นไปไปเปิดเพลงฟังอยู่เฮือนเจ้าจังหน่อยไม่หมู่แล้ว
ได้ตู้น้อยแต่ก็เปิดที่อยู่นี่กะ
เปิดแคมทางหมู่เฮาก็ตึมตึมเขาก็ตึมตึมเฮาก็ตึมตึม
เขายืมเงินคือสิวะ
ฮะ
เขายืมเงินอืม
มันเต็มยังแล้วว่าในไปลิ้นน้ำหมูจุ๊บเจ้าเอ้ยบ่มีหอเวลาสิถ่ายฮอตวิดีโอถ่ายเล็กๆน้อยๆจุ๊บเจ้าเบิ่งจักหน่อยจุ๊บเจ้าก็ว่าวินหัวเด้เนาะวินหัวนำวิดีโอ หมู่ตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายพุ่นจุ๊บเจ้าหมู่หักแพงกันหมดได้มันจะมีหมู่กลุ่มหนึ่งหักแพงกันมีหยังกับปันกันกินสมัยเฮียนนะเพราะว่าสมัยเฮียนนะข่อยกับบ้านไกลหมู่กับบ้านไกลแล้วพากันถือข้าวถือน้ำไปแล้วกินน้ำกันกูมู่กูมู่จนสนิทหักแพงกันได้มีหยังกับปันกันกินจนเฮียนจบม.ปลายแล้วก็แยกย้ายกันพอได้ก็สร้างครอบสร้างครัวมีลูกมีเต้าหมดแล้วบ้านเห็นบ่ไปแล้วก็ไปเห็นลูกบ่ได้เคยเห็นเขาจะเถื่อผูกแขนให้เขาซะสามสี่คนได้ลูกหมดอีมืดขอโทษเราอีซะเด้ออีมืดอีแก้วอีวันอีปุ้ยยังลูกอีวันได้ยังบ่ได้มัดแขนให้
น่าน้อยเอาพักเลย อีปุ้ย
อืม
อีนะยังบ่ได้บ่
ยังอีวันบ่ได้
บ่ได้อีนะคะ
อีได
อีเพียงอีวึอีพึ่งบ่อี
บ่อีนั้นบ่ได้มีลูกหมู่ตะกูน่ะอีแก้วอีวันอีปุ้ยอีลีอีมืออีนุก ยังสองสามคนบ่มีลูกทางยังลูกอีวันยังบ่ทันมัดแขนให้เลื่อนน้ำมัดให้หมดแล้วไปเห็นเขาวานนี่ได้มัดให้ลูกซะแล้วก็พากันแนะนำอยู่ลิ้นจะเจ็ดโมงคืนจนได้มา
เออก็
นำทิพนำทิพไปตำลังกับพ่อเรา
เออก็ลืมเอาให้
พากันนั่งลิ้นจนเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงถึงจะ
ผักไง ผักบุ้งก็ว่ามันมันเหี่ยว
เออกินนะ
อืม
จะสิกินหยังอะ
เนี่ยมันยามมันแดด
ใหม่ๆจ้ะ กินเหล้ากินเบียร์กับบ่ไหวเจ้ากัน
แรงๆมันจะออกมาอยู่บ่จ๊ะ
ขอโทษขออภัยเด้อจิบจิบ
อืม
มันจะออกมาอยู่บ่จ๊ะ
จิบจิบเล็กๆน้อยๆพลังใบพี่น้อง
เขาอีเมลครับยัง
กินพอนั่น
ไปยัง
กินพอนั่น
ไปสวรรค์
เย็นเย็น
เขาบ่ได้ออกมาแต่บ่มื้อแลง
อากาศมันร้อนหลายบ่ไหว
มากับเด็กได้คือเบิด ข้านะก็มา ข้านะก็ลงไปมันก็มา
อืม เอ้าเขาบ่ได้แชตบอกเหรอตอนนี้
ตำขนมจีนพี่น้อง
เขาว่าเขาอยู่ที่นี่วะกำลังอยู่ในอัน
นี่เลิกจากนี้เราขึ้นไปฟังเพลงกับข่อยเปิดตู้ตู้เขาเกตเครื่องบ่
มันบุก
เบียร์กันยังอยู่ แทนทึนให้สักหละ
อืมคือแค่
เรือเบียร์ลางลางเข่งบ่
มันก็ได้มันเบิด
เต็มอยู่
สองคน
งั้นเขาก็มา
อ๋อจะกินทอมจะกินเบียร์
อืมก็บอกซื้อสายสเบียร์ซื้อช่องประเกตไปแล้วขึ้นมา
ฮะ เออเขาก็กินทอม
อืม
ไปอยากเบียร์เขากินไปเขาเขา เปิดเพลงฟังเอา อ่างน้ำไปทิพย์เดี๋ยวก็เต็มอยู่เนี่ยนะ
ลงสวรรค์
อ่างก็อยู่แต่
คำๆ
แดง
ใน
มาแล้วพอมันมา
อ่างก็อยู่แต่ใน
ก็จะซื้อยังมากินลวกกุ้งอะไรให้แม่เท่านี้กิน
แก่นะ
บอกให้ผัวนะซื้อกุ้งมาสิลวกให้แม่กินเลย สิผูกแขนให้แม่สิส้มมาแม่แล้วก็แล้วนะแล้วก็สิลงอะน้ำหดสงพระจบ
มื้ออื่นผู้จังเฮ็ดกิน
แม่บอกกินลูก
บ่
กินแล้วนะ
มื้ออื่นผู้จังเฮ็ดกิน
มันยัง
เอาลวกกุ้งว่ะ
เขาผูกแขนคนมาอื่นละ
อ้าวกับมื้ออื่นเช้าบ่ได้สมมาแล้วมึงก็แล้วแต่เช้าก็ขึ้นเมื่อตีเขาอีแอนก็จะออกมามื้ออื่นเช้า
มึง มึงก็เพราะว่า สิลวกกุ้งว่ะก็เดี๋ยวมื้อแลงมึงสิลวก
ตอนแรกกูก็แบ่งลวกกิน ลวกให้เรากิน
จอกดูไปว่า
จอกอยู่ใช่ปะลงมา แอนก็ว่ามื้ออื่นสิลงมา มันลงมาจากโมงแล้ว
บ้านลูกกับบ่มี
ที่จอกอยู่พี่
ลงไปเอา
นี่อีแม่จะนี่มันให้อุ้ม
อืมมันลืมมึงล่ะ
จะขาไปเรียกมันให้อุ้มลืมนะอุ้มมันให้จังตายไป
อืม
ดีแหละมันก็
อืม
บ่ได้เลี้ยง
อือ
สบาย
แล้วบ่ให้จับเฮาเฮาจับแล้ว เฮาเบิ่งมันบ่มันเบิ่งมันบ่ค่ะมันเว้นมาขูดหัวมัน มันนอนลุกขึ้นมามันลุกหัวเดียวมันล้มอูขูดหัวมันด่ามันไปไปมันไปแล้วมันก็ไปแล้ว
มันยังลูก เฮ็ดได้ กินได้บ่
เออ
มันจะจับ
เฮ็ดได้ลูก
เออ
เออ
เสียแบบแพงไงกับขาเราเราเลี้ยงเองเลยเขาเขา
อืม อืม
มาจับแล้วมันปมใหญ่เรื่องของนี่เห็นมันคิดว่า
<chuckles>
เขาเรียกเองนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำก้อนมาตัวไหน
มันจะโทรถามไม่ใช่ตอนนั้นบอกว่าอย่างนี้
อืม
น้ำก้อนมาตัวไหน
แล้วเองเรา ก็ลูกเอ้ยห้าเราไปเอาเลย ที่มีแล้วละเพลง
อืม
นี่ละ ไม่หายได้กว่า เอาเงินยาวเหรียญเงินยาวเลย ยาวไปแข มันเงินถูกใช้เงินเหรียญเงินนี้เขาบอกว่าไปเฉย มันแพงเขาเบื่อใครมา
กินสองคนคุณเจ้า บ่ปานใดเนาะบ่คือหลายคน
แต่เสียได้คือว่าคือหลายคน
อืมหลายคนบ่แซ่บ
ง่ายต้องทำทำ
ก็บ่อยากกูกินแหละก็มันกูจะบ่อยาก กูกินกับปูจับเดียว
ให้การอยากมีเวลา
คือจะเอามาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็นอนมื้อเช้านี่
อยากก็สั่งได้แล้วไปหาส่งให้
ป้าให้เด็กน้อย ป้าให้เด็กน้อยนะอาบน้ำนอนแม่นอนกันเลยว่ะ
อืมเวลา หาเขาไปในในบริษัทงานได้เงิน
นอน
จะได้เขาก็คือได้อยู่เขาก็สั่งอยู่ได้เอาไปส่งอยู่ตามเลย
อืมสัญญา
อย่าลิ้นน้ำก้อนอีแม่อย่าลิ้นน้ำก้อนอีแม่อย่าพากันลิ้น
สั่ง
อัดอัดอัดเควิน อ้าวว่าบ่พังเท่าเควิน
ทางทางน้ำหัดเลยยังกว่า
อืม
เพื่อเราสั่ง หันอากาศ
จับไปทีละเก็บ
เจ็ดนาที
ทำให้เขาชิบซะ
อืม
มือจังจังมา
ช่างน้ำหัดเลยนั่น เคยไปส่งเมื่อกินหิวข้าวเนี่ยเราไป ไม่คิดงานยังไงอ่ะ
เบอร์โทร
อืมเดี๋ยวโชว์นะครับไป
บ่มีผักสะอมมื้อนี้สะอมหมดสะอมบ่เป็นกินอยู่กับมื้อหลายมันบ่ปรุงซะ สะอมเขามันเลยบ่ปรุง ปลาแดกมันสุดนี่จางไงเลย บ่เข้มข้นคือเก็บ
เกลือก็จนว่าพี่ ถูกเกลือใส่
มันแบบบ่เข้มข้นแบบบ่นัวนะแก
เลยเป็นนัว
ฮะ
เป็นนัวเลยไปค่ะ
ใส่
มันแบบจะออกจางๆเนาะ
มันบ่เข้มข้นคือตอนนี้
ใสจาง อืมช่วงหนึ่งอืมตั้งแต่อาทิตย์ก่อนบ่ได้แปลงน้ำตาลปลาแดกมึงแบบเพี้ยนไป
ที่สูตรไปได้
บ่คือเก่า
มันเป็นยังมันห่อนบ่
มันแนวนั้น มันอยากมันอยากแนวนั้นบ่ดอกเออ มาใส่กับเป็นลวกก็คือเก่าไปจังกะ บ่ฮู้นำมัน
มันห่อนบ่
บ่ฮู้
มันห่อนด้วยเขาเห็ดไปแหละเขาบ่เป็นแบบ
เอาซื้อมือสองดีกว่ารถนะ เนาะ มือสองก็บัง ถ้าเขาอยากขายก็บังหาหมื่นเลยเนาะ
อืมแม่นรถอะฮะ
อืม
ไม่แพง
ปวดขี้
สองเดือนอะไรทิมน้อยเนี่ยไปแกส่งลูกไป ฝากติดตามช่องทิมน้อยร้อยลีลาในเด้อพี่น้องสบายดีปีใหม่โศกมันลำรวยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย